ก็สวัสดีชาวประมงทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมเบนเทน คือวันนี้เราจะมารีวิวเบ็ดใหม่ บวกกับ Enchant ใหม่ เราจะมาคุยสองเรื่องนี้กัน แต่ก่อนที่เราจะมาคุยเรื่องนั้น เดี๋ยวเราไปดูนี่กันก่อนครับ ร้าน Dzeed Shop มีบริการขายไก่ map Fisch เริ่มต้นที่ สามสิบเก้า บาท ไม่ว่าจะไก่เงินหรือไก่เบ็ดเราก็มี และยังมีบริการการกด game pass ราคาถูก เติม Robux แท้ โปรโมชั่นเพียบ ร้านมีการจดทะเบียนร้านค้า เพราะฉะนั้นปลอดภัยแน่นอน มีการแจกโค้ดเข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย โอเคเรากลับมาแล้ว ซึ่งเบ็ดใหม่ก็หาได้จากถ้ำนี้นะ ผมจะมีคลิปสอนละเคยลงอัพก่อนหน้านี้ ก็ลองไปดูกันได้ โอเค เดี๋ยวเรามาดู stat กันกัน ราคาเจ็ดหมื่นเจ็ดแสนห้าหมื่น ตอนนี้จะเป็น stat คร่าวๆของเบ็ดใหม่นะครับ lure speed หกห้าค่อนข้างที่จะไว luck ร้อยสามสิบก็ ถือว่า luck เยอะอยู่นะครับ Control ศูนย์จุดหนึ่งห้า แล้วก็ Resilience แปดจุดห้า ก็คือสองอันนี้ทำให้ เราไม่จำเป็นต้อง Enchant Resilience ละ หรือว่า Control ก็ตาม เพราะว่าบาร์มันใหญ่แล้ว แล้วก็ปลามัน ดิ้น ถือว่าดิ้นน้อยลงไป แต่ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ละ แต่ก็เล่นได้ ส่วนแม็กกิโลก็ สามหมื่น ก็ถือว่าค่อนข้างเยอะนะ ผมว่าคนน่าจะไม่มี ไม่มีปลาตัวไหนที่แบบเกินสามหมื่นอ่ะ อืม โอเค ต่อมาก็ เป็น passive ที่อ่านจากตรงนี้ มันจะบอกว่า เออเชิญวิญญาณของ King ก็คือพระราชามา ถ้าวิญญาณเนี้ยอยู่ข้างเรา มันจะแบบ มันจะให้ของเรา ซึ่งก็หมายความว่า ถ้าเราตกปลา มันจะมีโอกาสได้ปลาคูณสอง ก็เป็น passive ของเบ็ดนี้นั่นเอง แต่ตอนนี้วิญญาณผมหายเลย โอเค กลับมาละ ก็มัน มันน่าจะเป็น bug มั้ง เพราะว่า ตกไปวิญญาณก็หาย ใครที่วิญญาณหายก็ให้รีเบ็ดเหมือนผมตะแกะ ให้วิญญาณกลับคืนมา เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เออเออลืมบอกเรื่อง Enchant เลย Enchant ตอนนี้ก็ไปสุ่มได้ครับ เป็น Enchant ชื่อ Abyssal ใส่แล้วก็มีโอกาส สิบเปอร์เซ็นต์ ในการ ตกติดสถานะ Abyss มันจะเป็นสีฟ้าๆครับ เดี๋ยวให้ดูอัน อันเนี้ย พวกเนี้ย อืม กดไม่ได้ น่าจะเป็นบั๊กอะไรสักอย่างนึงแหละ เอาเป็นว่ามันจะเป็น โซสีฟ้าๆแล้วกัน อ่า ซึ่งมันจะทำให้ขายปลาได้แพงขึ้น สามจุดห้า เท่าครับ เท่าที่ผมคำนวณจาก relic มานะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่า passive มันใช้ยังไง บางครั้งมันก็ออก บางครั้งก็ไม่ มันก็ไม่ออกครับ ก็เดี๋ยวผม ตกให้ไวๆเลยแล้วกันใช้เบ็ดนี้ ถ้าตกได้มันจะขึ้นเป็นสองอัน เดี๋ยว ผม skip ให้ดูเลยแล้วกันตอนตกนะ ลุย โอเคนี่ก็ตะกี้มัน ติดเอฟเฟกต์แล้วเป็นการยกปลาหมึกอีกรอบหนึ่งก็คือ ผมน่าจะ ดวงดีด้วยแหละเพราะว่ามันได้ปลาหมึกคู่แต่จริงๆมันสุ่มปลานะ เดี๋ยวเราลองดูอีกสักรอบหนึ่งให้ปลามันไม่ซ้ำกันอะ ลองดูครับ โอเคครับอย่างที่ทุกคนเห็นตะกี้ก็ วิญญาณผมมันยกไอเนี่ยไอตัวปลาเมติกจระเข้ ซึ่งมันน่าจะติดอยู่ในหินตอนนี้ <laughs> วิญญาณก็ค่อนข้างบักเยอะนิดนึงช่วงนี้ เนี่ยก็เสกมาใหม่ได้ ผมไม่แน่ เนี่ยพอเวลามัน ดึงคันเบ็ดอีกรอบวิญญาณมันก็หายก็ให้ทุกคนขยัน <laughs> สลับเบ็ดแล้วกัน หวังว่าเดฟเขาจะแก้เร็วๆเนี่ย ก็ ผมว่าเบ็ดนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละ ถ้าจะถามว่าเอาไว้ทำอะไรก็ จริงมันเด่นทุกด้านนะครับ ถ้าไม่มี enchant มันจะขาดอยู่อย่างเดียวคือเงินเงินมันไม่เด่น แต่นี่ผมเติมไอ้นี่ไปละไอ้นี่ก็ทำให้ทดแทนเกี่ยวกับเงินได้เพราะมัน สิบเปอร์เซ็นต์ ขายปลา สามจุดห้า เท่าอะ ก็รวมๆก็ถือว่าโอเคเลย อืม ปลานี้ ใช้ได้ครับใช้เล่นได้ แต่ก็ไม่ได้เด่นเรื่องเงินขนาดนั้น มัน มันค่อนข้าง balance อะอันเนี้ย ผมจะเรียกว่าไงดี ตกเร็ว ตกเร็ว resilience ก็ไม่ต้องใช้ เงินก็มี โดยรวมก็ค่อนข้างดี stat คือสูง แต่เด่นด้านเงินน้อยนิดนึงแค่นั้นเลย ส่วนพวกย่อนเบ็ดไวหาปลาเร็วอะไรเงี้ยคือโอเคหมด ก็ลองไปพิจารณาดู แต่ถ้าจะเอามาฟาร์มเงินผมว่าก็ เอ่อฟาร์มเงินผมว่าออโรรายังดีกว่า ประมาณนั้นครับ Trident Aurora ผมว่ายังให้ อันดับหนึ่งอันดับสองอะ ส่วนอันนี้ผมให้เป็นอันดับสามแล้วกันในการฟาร์มเงินถ้าติด enchant ด้วยนะ เอ้ย mythic น่าจะดีกว่าผมว่า <laughs> คือเบ็ดนี้มันไม่ใช่เบ็ดฟาร์มเงินอะทุกท่านก็ นั่นแหละ แต่สถานะมันดี ใช้ฟาร์มได้เหมือนกัน ใครอยากเอามาฟาร์มเงินก็ไปหาสถานะมีมานะ เพราะสถานะอื่นมันมันก็ค่อนข้างที่จะ full หมดละ ถ้าอันนี้มันมีโอกาสติดสัก ยี่สิบสามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่ามันดีกว่านี้ ก็เป็นไงกันบ้างสำหรับรีวิว อันนี้ความคิดส่วนตัวนะ ก็ ให้ทุกท่านลองคอมเมนต์กันดูว่าเบ็ดนี้มันดีตามที่ผมพูดหรือเปล่า หรือว่า ผมพูดผิดอะไรไปก็ขออภัยด้วย โอเค วันนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้แหละครับ เออ enchant ใหม่มันจะมีเอฟเฟกต์สีแดงๆ อันเนี้ย เป็นเอฟเฟกต์ด้วย นั่นแหละ ติดเบ็ด เดี๋ยวผมให้ดูแล้วกัน เนี่ย เอฟเฟกต์เนี่ย ก็คือ enchant ใหม่ เฮ้ ก็มีเพียงเท่านี้แหละครับ วันนี้มีเพียงขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบายครับ ขออภัยเสียง Discord ด้วย